ไปเมื่อสุดสัปดาห์กันครับ สมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธแห่งประเทศไทยนะครับจัดชิงแชมป์ระดับเอเชียในรายการ เอเชีย ไอ พี เอส ซี Handgun Championship สองพันยี่สิบสอง ที่สนามกีฬายิงปืนรณยุทธแห่งประเทศไทยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมีนายวรวิทย์ ชวนะนันท์อุปนายกสมาคมฝ่ายบริหารและนายวัดศรีจินตะอังกรูอุปนายกสมาคมฝ่ายจัดการแข่งขันร่วมดูแลและควบคุมการแข่งขันซึ่งมีนักกีฬายิงปืนจากทั้งหมด สิบแปด ประเทศจำนวน สามร้อยสิบ คน แบ่งเป็นนักกีฬายิงปืนชาวไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แล้วก็ชาวต่างชาติอีก หนึ่งร้อยหกสิบ คนนะครับ ได้ลงทำการแข่งขันกันมาตลอดช่วง สาม วันที่ผ่านมา ซึ่งการแข่งขันก็เป็นไปอย่างคึกคักครับ หลังจบการแข่งขันก็ได้มีพิธีมอบเหรียญรางวัลให้แก่ผู้ชนะในรุ่นต่างๆ จากนายกสมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธแห่งประเทศไทยเป็นผู้มอบรางวัล สำหรับการแข่งขันรายการนี้นี่ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างน่าพอใจนะครับ ถือเป็นแมตช์การแข่งขันที่ประสบความสำเร็จไปตามเป้าหมายของสมาคม จากการที่มีนักกีฬาสมัครเข้าร่วมการแข่งขันถือว่าเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ